เข้าสู่มื้อที่สองของปีใหม่ไทยครับ สงกรานต์วันที่สอง มื้อวานก็ไปมีตติ้งอยู่บ้านหมู่ ไปเล่นดนตรีกัน มื้อนี้ตื่นเช้ามาก็ เฮ็ดเมนูกับข้าวครับ ให้ลูกชาย ครับ ให้ลูกชายแล้วก็คุณภรรยานะครับมื้อนี้ ก็ได้เมนู ผัดบักอือใส่ไข่ ครับ เตรียมเครื่องปอกเครื่องปรุง เตรียม ส่วนประกอบต่างๆเนาะครับเนาะ โหระพาพริกแดง ไข่สามฟองแล้วก็บักอือ อ่า ผัดแล้วแล้วมีกระเทียมนะลืมไปครับ ไปครับ เข้าสู่เมนูการ ผัด บักอือใส่ไข่ ไป ก็ได้ลูกชายครับเป็นตากล้องให้ครับมื้อนี้ ใส่น้ำมันลงไปครับ พริกที่เราตำไว้บางคนเขาก็บ่ตำดอกเขาก็ซอยเอา ตำใส่กระเทียมใส่ลงไป โอ้ยไหม้แล้วกระเทียมพริกข้อยไฟแรงโพด ไปเคาะไข่เท่านี้ ไข่สามฟองครับ เคาะลงไป มันสีเมื่อยๆครับวันนี้เมื่อคืนเมื่อวานใส่แรงหลายโพดครับ ร้องเพลงครับผม พยายามเว้าแบบ บ่ให้เจ็บคอนะครับที่จริงแสบคออยู่เดะครับนี่ <laughs> เพลงเพียงรักเป็นเหตุ อ่าคั่วไข่ครับคั่วไข่ให้เข้ากันคลุกเคล้าคลุกเคล้าเข้าไป อ่า เข้าคลุกเคล้าเขา บัดตานี้ก็ใส่ซอสหอยลงไปครับ หอย ซอสภูเขาทองลงไปครับนี่ เอ้ยบักอือลงไปจั่งใดครับบัดนี้ เหลืองอื้อฮือ ใส่บักอือลงไป แล้วก็ปิดฝาไว้ครับสักคราวหนึ่งแต่ว่าปิดฝานั่นก็เติมน้ำหน่อยนะครับเนี่ยมันบักอือสิได้สุกเร็วครับนี่เห็นบ่ครับ โอ้ยหอมแรงครับอ่าใส่น้ำตาลน้ำตาลไม่ต้องเยอะนะครับผม คนนี้อย่ากินน้ำตาลหลายครับ ใส่นิดหน่อยน้ำตาลแล้วก็ผงนัวลงไปครับ ช้อนเครื่องช้อนชาพอครับผมบ่ค่อยมักกินผงชูรสปานใดนะน้ำปลาใส่ลงไปครับ เนี่ย ลมลมครับคือมีลมบ่มื้อนี้ ผัดคนเลคนเลครับคนเลเข้าไปเติมน้ำใส่นำนะครับเด้อย้านมันไหม้ครับ อ่า ไปเท่านี้
อ๋อ
คนเลยคนเลย
อยู่
เริ่มเหลืองๆแล้วครับเพิ่นใส่โหระพาลงไป
ลงไป
ครับ
อืม
โหระพาลงไปแล้วก็ฝาปิดทันตัวบัดนี้
ฝาบัดนี้
อ่าเผ็ดก็ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าวิแล้วก็เปิดฝาขึ้นโอ้ยหอมปานหยังครับ
อ่า อุ้ย กินเนี่ย
เฮ้ยสุดยอด หอม
นะ
มันจะนะครับ พร้อมเสิร์ฟเลยเด้อครับ
สุลงมาลายสุลมาลายนี่แหละโอ้ยของแซ่บ
ภัตตาคารบ่สู้หรอวะ เบิดนี่คันไปซื้อนี่ก็ เกือบร้อยห้าสิบพุ่นเดะครับนี่ อันนี้กินเองก็แค่ห้าสิบบาทครับนี่นี่ล่ะ ประหยัดไปอีกมื้อครับ
ออกตาทาเลยว่า
อ้าย
ภัตตาคารบ่สู
หอมไปครับกินข้าวนำกัน
<laughs> โอเคครับ เรียบร้อย
ครับมื้อนี้ก็ได้เมนูนี่แหละครับผัดบักอือใส่ไข่แล้วก็ อัน นี่ครับบักอือใส่ไข่แล้วก็เนื้อแดดเดียวครับเจ้าของมักไว้แต่บ้านแล้วครับลูกชายเพิ่นมักกินครับไป
บ่ต้องห่วงเด้อแม่ ลูกอยู่สุขสบายบ่ได้ลำบาก